สวัสดีครับผม Materia วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลง mod Terraria ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมี TModLoader ก่อนสำหรับลิงก์ของผู้สร้างนะครับอยู่ที่ description ตรงใต้คลิปเลย หลังจากที่เราเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนไปยังด้านล่างเข้าสู่โซนดาวน์โหลด แล้วก็เลือกระบบปฏิบัติการ ใครที่ใช้ Windows ก็โหลด Windows มานะครับ ใครที่ใช้ Linux ก็โหลด Linux ไปเนาะ หลังจากที่โหลดเสร็จแล้ว เราจะได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์ ให้คลิกขวาแล้วก็แยกไฟล์ออกหรือว่าแตกไฟล์นั่นเอง หลังจากที่แตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์พวกนี้มาให้เราเก็บเอาไว้ก่อน ต่อไปเราจะต้องไปหาที่อยู่ของ Terraria ก็ให้เราเปิด Steam ขึ้นมา เลือกไปที่คลัง แล้วก็เลือกที่เกม หลังจากนั้นดูด้านซ้ายนะครับ เราจะหาเกม Terraria ให้คลิกขวาที่ Terraria แล้วก็เลือกบรรทัดสุดท้ายนะครับ คุณสมบัติ ไปยังแถบที่ 3 ที่ชื่อว่าไฟล์ภายใน แล้วก็เลือกบรรทัดแรกที่เขียนว่าเปิดหาไฟล์ภายใน แค่นี้เราก็จะได้ที่อยู่ของ Terraria มาแล้วนะครับ ต่อไปกลับมายังไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมา จริงๆ แล้วตรงนี้เราสามารถทับได้เลยนะครับ แต่ว่ามีเทคนิคนิดนึง ถ้าเราต้องการที่จะเล่น Terraria ปกติ แล้วก็เล่น Terraria Mod ในเวลาเดียวกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกออกจากกัน backup อะไรให้วุ่นวายนะครับ แค่ให้เราเปลี่ยน Terraria ที่โหลดมา คลิกขวาแล้วก็ rename หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ ในที่นี้จะเอาเป็น mod loader แล้วกันเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้เราลากรวมทั้งหมด แล้วก็ลากไปใส่ Terraria หลังจากที่ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราปิดเจ้าตัวที่โหลดมาเลย แค่นี้เราก็จะได้ Terraria Mod Loader แล้วสำหรับใครที่อยากจะเน้นสะดวกนะครับ ถ้าเราเปิด Terraria ใน Steam มันก็จะเป็น Terraria ปกติเนาะ ถ้าจะให้สะดวกนะครับ ส่งไปที่ Desktop เลย คลิกขวาที่ Terraria Mod Loader ที่เราเปลี่ยนชื่อเมื่อกี้นะครับ เลือกส่งไปยัง Desktop เรียบร้อย มันก็จะมาที่ Desktop เรา แล้วก็จะ rename ตามใจชอบเลยนะครับ เอาย่อๆเป็น Terraria Mod ก็ได้เนาะ หลังจากนั้นก็กดเข้าปกติ ทีนี้ก็รอนิดนึงนะครับ การเข้าเกมครั้งแรกของ Terraria Mod จะใช้เวลานิดนึง แล้วก็ setting ทั้งหมดจะเป็นการ default นะครับ ก่อนอื่นลดเสียงกันเลย ลดเสียงด่วนๆ เพราะว่าเสียงดังแบบสุดๆนะครับ โอเค เอาเสียงแบบเบาๆไปเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อไปจะสังเกตได้ว่ามันเป็นค่า default นะครับ เราจะต้องเลือกใหม่หมดเลย ก็เลือกภาษาอังกฤษไป เราจะสังเกตได้ว่ามันจะแตกต่างจากเดิม ปกติมันจะไม่มีคำว่า mod นะครับ ไม่มีคำว่า mod source ไม่มี mod browser สำหรับวิธีการลง mod นะครับ อันนี้คือลงเจ้า mod loader เสร็จแล้วเนาะ ต่อไปเราจะมาหา mod กันสำหรับใครที่ต้องการ mod อะไรก็คลิกไปยัง mod browser เลย หลังจากนั้นจะมีหน้าจอแบบนี้ออกมานะครับ ให้เราคลิกด้านขวาตรงใกล้ๆตัว N แล้วก็พิมพ์ไปเลยต้องการ mod อะไร ในที่นี้เราจะเอาเป็น mod Calamity ละกัน Calamity Mod หลังจากนั้นเราสามารถดูข้อมูลได้ว่า mod นี้มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง เขาก็จะบอกนะครับว่ามีแร่ใหม่ 6 แบบ มีบอสใหม่ 15 ตัว แล้วก็มีของมากกว่า 500 ชนิดนะครับ แล้วก็จะ back กลับไป แล้วก็เลือกดาวน์โหลดได้เลย อันนี้ต้องรอโหลดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่หาในนี้ไม่เจอ เดี๋ยวท้ายคลิปจะบอกวิธีการลง mod โดยที่ไม่ต้องหาในนี้นะครับ เพราะว่าจะมี mod บางตัวที่ไม่สามารถหาจากในนี้ได้เนาะ โอเค หลังจากที่โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ตัว mod แล้วก็จะสังเกตได้ว่าตรงนี้มันเป็น disable อยู่ disable สีแดงก็คือยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็น enable โดยการคลิกตรงนี้เลย enable แต่ยังไม่เสร็จนะครับเขาจะขึ้นเตือนมาบอกว่าต้องทำการ reload ด้วย ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ทำงาน แล้วก็เลือกด้านขวานะครับที่เขียนว่า reload mod หลังจากนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง ตัวเกมจะทำการ re script ของ Terraria ทั้งหมดเพื่อที่จะให้ mod ทำงานได้ แล้วก็อย่าลืมไปปรับพวกปุ่มคีย์ลัดใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นค่า default เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเช็คดูกัน เข้าไปที่ mod จะเห็นว่ามัน enable แล้วนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการลง mod เรียบร้อยเนาะ แค่นี้ก็จะสามารถเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการลง mod ที่ไม่มีใน mod browser นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยให้เราออก Terraria หรือว่าย่อหน้าพับมันไปก่อนเนาะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Document สำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับ ให้เข้าไปยัง My Computer เลือกไปยังไดที่ลง Windows ส่วนใหญ่ก็จะเป็นได C เนาะ แล้วก็เลือกไปยัง User หลังจากนั้นชื่อโฟลเดอร์นี้จะเป็นชื่อของคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าใครจ้างร้านทำก็อาจจะชื่อรหัสหรือไม่ก็แอดมิน ให้เราเลือกเข้าไปเลย ในที่นี้จะใช้ชื่อแก๊ปเนาะ แล้วก็ไปยัง My Document หลังจากนั้นก็เลือกไปยัง My Game แล้วก็เราจะเห็นโฟลเดอร์ Terraria ให้เข้าไปเลย เราจะเจอกับ Mod Loader แล้วก็ Mod หลังจากนั้นนะครับให้เราดาวน์โหลด mod ที่เราต้องการมา แล้วก็มาใส่ไว้ในนี้ ที่เหลือก็ให้เข้าเกมแล้วก็กด enable mod แล้วก็ reload mod แค่นี้ก็จะเป็นวิธีการลง mod ทั้ง 2 แบบนะครับ และเราก็สามารถที่จะเล่น Terraria ปกติ หรือว่า Terraria mod ไปพร้อมๆกันได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้อง backup ไฟล์แยกกัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็มีอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ